กฎข้อที่หนึ่งคือกฎของการตรวจสอบ วันนี้ขนาดเขาบล็อกเราไปแล้ว เราก็ยังไปหาบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองใส่รูปโปรไฟล์การ์ตูนบ้างแหละอวตารบ้างแหละไปใส่หรือไม่ใส่รูปโปรไฟล์ก็ดีคุณอุตส่าห์ไปสมัครบัญชีใหม่เพื่อตามไปส่องเขาทั้งที่เขาบล็อกไปแล้วถูกหรือไม่ ส่วนใหญ่จะทำแบบนี้ครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรครับเพราะเราก็ต้องการตรวจสอบเขาเหมือนกันมีคนใหม่แล้วหรือยังคนใหม่ของเขาเป็นใครเขากินหรูอยู่ดีไหมตอนนี้เขามีความสุขไหมตอนนี้เขาโพสเศร้าไหมตอนนี้เขาโพสแย่ไหม เราก็อุตส่าห์ไปตรวจสอบเขาครับ และในขณะเดียวกันครับคนที่บล็อกเราไป หรือคนที่ไม่ทักมาเขาก็ใช้ Facebook หรือว่าเขาจะใช้ TikTok หรือว่าเขาก็จะไปสร้างอีกบัญชีหนึ่งเพื่อมาเช็คและตรวจสอบเราเช่นเดียวกันครับ หมายความว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยคนสองคน ต่างตรวจสอบซึ่งกันและกันแต่ ไม่คุยกัน ถามว่าทำไมไม่คุยกันครับเดี๋ยวเสียฟอร์ม เดี๋ยวเสียอีโก้ครับ เดี๋ยวเขามองว่าฉันไม่มีทางไป เดี๋ยวเขามองว่าฉันง้อนะครับเดี๋ยวเขาจะมองในทางลบๆกว่าฉันเดี๋ยวเขาจะมองว่าฉันเป็นของตายครับ กฎข้อที่หนึ่งครับ ของการที่เขาไม่ทักมา ไม่ได้แปลว่าไม่ดูนะครับดู นะครับไม่ทักไม่ได้แปลว่าไม่ตรวจสอบนะครับตรวจสอบครับเหมือนกับเราอะนะครับ ไม่ง้อก่อนแต่ถามว่าดูเขาไหมดูครับ ถามว่าตรวจสอบเขาไหมตรวจสอบครับแต่เวลามีคนอื่นมาถามเฮ้ยแกรู้หรือเปล่าแฟนของแกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอ้ยไม่รู้นะครับฉันไม่รู้เลยเนี่ยฉันไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยสาบานให้ตายสิฉันไม่เคยไปส่องเขาเลยชีวิตเนี้ย กำลังจะบอกคนอื่นๆว่าฉันอยู่ได้โดยไม่ต้องแคร์จริงๆแล้วส่วนใหญ่ส่องครับส่วนใหญ่ไปดูครับ ส่วนใหญ่ก็ยังตัดใจไม่ได้ครับแต่อธิบายสังคมว่าฉันเก่งฉันนี่ somebody ฉันไม่ส่องฉันไม่ดูนะครับมันเป็นแค่ ดอกไม้ริมทางที่ฉัน เด็ดทิ้งเด็ดขว้างเด็ดโยนฉันไม่ได้สนใจแต่ความเป็นจริงคืออะไร ดูครับ เพราะมันเป็นกฎข้อที่หนึ่งครับของคนที่ไม่ทักไม่คุย หรือมีการบล็อกไป ต่างคนต่างจะมาตรวจสอบซึ่งกันและกันครับซึ่งระยะนี้ยังไม่ใช่ระยะทำใจ ของความรักของคนที่เลิกกันนะ แต่มันเป็นระยะของการดูซึ่งกันและกันว่าคุณไปถึงไหนและเราไปถึงไหนและเรามักจะเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาครับ ถ้าเขามีคนใหม่ก็เศร้าไปนะครับแต่ถ้าเขาโพสต์เศร้าก็ดีใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไปส่องเขา และเขาก็มาส่องเราครับ แต่เมื่อวันนี้คุณรู้ว่า เขาก็มีแนวโน้มมาส่องเราครับ คำถามคือเขามาส่องเราแล้วเขาเห็นอะไร จากสิ่งที่เราโพสต์ครับ ถ้าคุณอยากให้เขาทักมาเนี่ยคุณต้องตั้งโจทย์ต่อเลยว่าอ่ะถ้ามันมาส่องฉันมันต้องเห็นอะไร เห็นคุณโพสต์เศร้าหรือเปล่าแชร์เพลงเศร้าๆอกหักจะเป็นจะตายอยู่ไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะและเป็นไข้ครับ หรือเขาต้องเห็นโพสต์อะไรของเราครับ ข้อที่หนึ่งครับ ยังไงก็ตามแต่เขาต้องมาตรวจสอบคุณครับเขาต้องมาเช็คเขาต้องมาดูครับ ต่อให้คุณบล็อกเขาไปแล้วเขาจะไปสร้างอีกบัญชีหนึ่งหรือ ใช้บัญชีของเพื่อนของเขาหรือเพื่อนของคุณเพื่อมาดูโซเชียลมีเดียของคุณอยู่ดี ยังไงก็ตามแต่เขายังจะต้องมาติดตามชีวิตของเราอยู่ดีครับ หน้าที่ของคุณวันนี้ไม่ใช่หน้าที่มานั่งคิดว่าเฮ้ยมากินหรูอยู่ดีหรือเปล่ามันมีคนใหม่แล้วหรือยังตอนนี้มาทำอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆคือ24ชั่วโมงมานั่งเครียดในเรื่องของเขาไม่ใช่ครับ คุณต้องคิดกลับใหม่ว่า24ชั่วโมงของเขาอะจะต้องกลับมานั่งคิดถึงเรื่องของเรามากกว่าครับ ทุกครั้งที่มาส่องหน้าโซเชียลมีเดีย ทุกครั้งที่มาส่องโปรไฟล์ของเรา เราต้องคิดเกมนี้ครับ โพสต์อะไรดีที่ ทำให้เขา อยากร้องขอสถานะกลับคืน โพสต์อะไรดีที่ทำให้เขาอยากทักกลับมา โพสต์อะไรดีที่ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวของเรา คำถามคือถ้าเขามาส่องคุณคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเรามีค่าและน่าเสียดาย